คือแบบมาถึงมาให้ทำอะไรก็ไม่รู้
ต้อง ต้องตรวจให้ดูให้ให้ดีจริงๆว่าอันไหนแท้อันไหนปลอมผิด
ไม่แล้ว
เออ
ก็ผิดก็เลิกจ้าง
อิงก็เลิกจ้าง
จริงเหรอวะแล้วพี่ก็ตอบผิดอ่ะ
เราโดนไล่ออกแล้ว
เฮ้ยไม่ คือเอาจริงๆ
เออ
อ่าสวัสดีค่ะ น้องอิง I love you brand name นะคะ วันนี้นะคะ อิงก็ขออนุญาตนะคะ เปิดรายการแทนครูเจี๊ยบกับครูพิษนะคะ ก็คือรายการ The Brand Bag นะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าสินค้าทุกชิ้นที่อิงจะออกไปขายให้กับลูกค้าในไลฟ์แล้วก็หน้าร้านเนี่ยนะคะ อิงเนี่ยจะมีการตรวจสอบโดย ที ซี เอฟ เลยนะคะ เพราะว่าอิงจ้างเป็น consult ส่วนตัวเลยนะคะ วันนี้อิงก็เตรียมไว้เยอะมากเลยนะคะสำหรับสินค้าที่จะให้ครูพิษกับครูเจี๊ยบตรวจ แต่ว่าคือปกติแล้วอะของปลอมเนี่ยที่แบบว่าลูกค้าส่งมาก็จะแบบสำหรับอิงอะอิงมองว่าง่าย และสำหรับครูก็คงจะแบบว่าง่ายมาก แล้วอิงอะเตรียมไว้สำหรับทดสอบว่า ที ซี เอฟ เนี่ยที่อิงจ้างเนี่ยคุ้มค่าจ้างหรือเปล่า คุ้มค่าจ้างต่อเดือนที่อิงจ่ายหรือเปล่า ก็จะมีแบบว่าแบบปลอมแบบเหมือนแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สร้างความเสียหายหลายล้านบาทเลยนะในประเทศไทย ดังนั้นนะ นี่คือสิ่งที่อิงเตรียมไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าครูเจี๊ยบกับครูพิษมานะ เดี๋ยวมาดูกันว่าครูเจี๊ยบกับครูพิษจะตอบได้หรือเปล่าค่ะ
เฮ้ยพี่แล้วอิงมันยังไงเนี่ย
ฮะ ทำไมมันไม่เปิดบ้านให้เราเนี่ย
ตั้งนานแล้วเนี่ย อิง
โทรตามโทรศัพท์ไม่ได้เอามาอยู่ในรถด้วยว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตามเดี๋ยวไปตามอิงก่อน อิง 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 เปิดบ้านให้หน่อย อิง เปิดบ้านให้หน่อย อิง
ส่งมาอยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมัน
อิงอยู่ไหน อิงเปิดบ้านให้หน่อยเข้าไม่ได้
เปิดบ้านให้หน่อยเองก็เดี๋ยวเปิดไม่ได้ เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
เมื่อกี้ไปยังไง
อะไรนักหนาวะน้าเอาจะขำอะไรนักหนาล่ะ
บอกว่ามันเปิดมาอย่างนี้
เอาเหรอ
ไป น้ำตาไหล
อิงเปิดบ้านให้หน่อย
เข้ามาแล้ว
อ๋อ โอเควันนี้เรา จะมาตะลุย
ไม่มันก็เป็นทุกสัปดาห์ที่เราจะต้องมาตรวจกระเป๋าให้ I love you brand name อ่ะ
ใช่ใช่ทุกสัปดาห์ที่เราจะจะต้องมาดูเช็คของให้เขานะครับว่า
อ่าใช่
ว่าอ่ะวันนี้มีของเข้ามากี่ใบแล้วก็ต้องตรวจแท้ปลอมยังไงนะ
สวัสดีค่ะน้องอิงอิง
สวัสดีค่ะ
อืม
I love you brand name อันนี้คืองานครู
มาเซอร์ไพรส์ไม่ให้รู้ตัว
อันนี้น้อยแล้ว
อันนี้งานเรา
ใช่เดี๋ยวมีอีก
โอ้โห
มีอีกนู่นในรังตรงนู้นอีก
คืนนี้จะจบไหมคะเนี่ย
อันนี้มามาสุ่มตรวจไม่ให้รู้ตัวไง
คืออันเนี้ยคือตั้งใจแบบว่าให้ครูพิกกับครูเจี๊ยบอะมาตรวจ
อ๋อ
อื
เอ ยไม่มีไม่มีอืม
เพราะว่าของอิงนี้คือจริงๆเราก็ต้องเข้ามาทุกวันเอ้ยไม่ใช่ค่ะทุกอาทิตย์ก่อนที่จะมีการไลฟ์สดใช่
ต้องสุ่ม
ถูกต้องค่ะ
ไหมคะ จะต้องมีการมาเช็คแท้ปลอมให้อิงเพราะว่าของที่จะถึงมือลูกค้าเนี่ยต้องผ่านการ
ตรวจ
ตรวจจาก ที ซี เอฟ ก่อนเพราะว่าลูกค้าจะต้องได้รับของแท้เท่านั้นใช่ไหมคะครูพิษวันนี้ก็งานของเราก็กองเต็มไปหมดตรงนี้วันนี้จะเสร็จกี่โมงดีเนี่ย
อืม นอนนี่แหละ
เดี๋ยวนอนนี่ไหมอ่ะงั้นเดี๋ยวก็เริ่มทำงานเลยนะคะเริ่มงานเลย
อืม
อ่ะ
โอเค
ขอไอก่อน
ไม่ได้
น้ำมีปะ
นี่ไอจริง
จริงใช่ไหม
น้ำมีปะน้ำ
น้ำหมด
จริงเหรอ
หมดจริงหมดจริงๆเพราะว่าเมื่อเช้าน้ำแฉะตั้งแต่เช้าไม่ใช่
ทำไมบ้านนี้ก็ไม่กินน้ำกันหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
เสียงเป็นฮะ
พีท ไม่ใช่
ไหนมาดูหน่อย
อ่ะเดี๋ยวเรามาตรวจแท้ปลอมกันนะคะ
อืม อืม
เป็นไงเป็นไง
ดูหน่อยดิ เอาอีกแล้วพี่
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
แท้
แล้วจะพูดทำไม
ทำไม อ้าว
พูดให้เขาตื่นเต้น
มันมีมันครูพีทครูเจี๊ยบคืออย่างนี้คืออย่างนี้คือเราเนี่ยก็รู้จักกันมาสักพักแล้วเนาะกี่ปีแล้วร่วมปีนี้ก็ปีที่สิบ
ทำไม อืม ไม่น่าจะถึง
คือ ที่พูดอย่างนี้คือจะเลิกจ้างครู
ไม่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 เลิกไม่เลิก
อ๋อไม่เลิก
ไม่เลิก
อ๋อ
จะเพิ่มเงิน
จ้างแต่ว่าเอาจริงๆเวลาอิงไปเรียนกับครูพีทครูเจี๊ยบครูพีทครูเจี๊ยบยังให้อิงทดสอบใช่ไหม
จะ
ได้
ทดสอบว่าเฮ้ยแบบความสามารถของคุณเนี่ยเป็นลูกศิษย์เนี่ยคุณต้องแบบได้คะแนนเท่าไหร่มีคะแนนเปิดเผยอายเลย
อ่า
เออ
นะเอาจริงๆเอาอายนะ
เอาอะไรหนูได้คะแนนเยอะอยู่
ตอนแรกเอาจริงๆอายเอาหนูได้ที่ top หนูได้ top ครูก็อย่าแพ้หนู
เอ อหนูได้ท็อปอยู่เอาจริงเหรอ
อ้าว
จริง
ตายละ
จะให้
คือวันนี้เอาจริงๆคืออิงอ่ะ คืออิงอ่ะนั่นแหละมีกระเป๋ามา
อือหือ
อันนี้คือเราแบบไม่ไม่เตรียมนะ
อ้าว
แล้วเราบอกก่อนเราไม่เตรียมนะ
จริงเหรอ เฮ้ยสวย
เรา
ถ้าครู
แล้ว
เราบอกเลยมาผิด
ผิดอ่ะ
เออ
ก็ผิดก็เลิกจ้าง
อิงก็เลิกจ้าง
อ้าว
เฮ้ย
แล้วก็เลิกคบ
เฮ้ยเรื่องใหญ่เฮ้ย
ดังนั้น
เพราะว่าครูก็ครูก็ครูก็จะเป็นสิบแปดมงกุฎ
แล้วเขา
โอเคดังนั้นเราก็เลิกกองกันเท่านี้แล้วสวัสดีครับไปละจริงเห
อ่ะ
เฮ้ย
เอาจริง
รอ
ออกออกอากาศเลยเหรอ
ออกอากาศ
อ่ะโอเคไหนลองดูซิ
อ่ะไหนไหนเอามาสิ
อ่ะโอเค
อ่ะ
ไหนเอามาหน่อย
แอดมินอันอัน เงียบพี่ฟ้าพี่ฟ้า เองไปหยิบเองก็ได้วะแป๊บนึงแป๊บนึงเออเอออ่ะ
เออ กูเองก็ได้วะ
กูเองก็ได้วะ ไม่ ไม่นั่นนะไม่ไม่เหมือนตอนนั้น
ไม่ไม่เลียวเหมือนเมื่อกี้เลย
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เกี่ยวไม่เหมือน
มันไม่เลียว
อิงว่าครูเจี๊ยบ
คือถ้าสมมติว่าครูเจี๊ยบตอบผิดอ่ะ
ครูเจี๊ยบชอบหลุยอยู่แล้วครูเจี๊ยบตอบถูกอยู่แล้วเอาจริง
ไม่ ถ้าตอบผิดแล้วมีผลทำให้ครูพีทต้องออกด้วยไหม
ก็ทั้งคู่ไหมล่ะทำงานกันน่ะ
เออ พี่กำลังจะพาผมล่มจมมารู้ไหม
จะบอกให้เธอ
ตั้งใจดูนะ
ถ้าเธอไม่มีฉันนะ เธอเจริญกว่านี้
ผม จริงเหรอ
จริง
งั้นพี่ออกไปจากชีวิตผมได้ไหมอะงั้นพี่ออกไปจากชีวิตผมได้ไหมอะ ไปเถอะพี่
ฉันเตือนเธอเลยนะ เธอจำไว้เลยนะ เธอไม่มีฉันอะชีวิตเธอจะร่ำรวยกว่านี้
พี่ไปไหนก็ไปไปออกไปจากกล้อง
ออกไป
พี่ออกไปจากกล้องผมขอร้องละ
ไม่ไม่ไม่ถ้าพี่ตรวจผ่านต้องให้พี่ไปต่อนะอ่ะ
คือในสี่ใบเนี้ยคือมันอาจจะปลอมหมดแท้หมดหรือแท้ใบหนึ่งก็ได้
ฮะ
ไม่นึกว่าตอนแรกอิงบอกว่ามีเรื่องเซอร์ไพรส์นึกว่าจะเพิ่มเงินเดือนให้อ่ะ
ไม่ ไม่เพิ่ม
จริงเหรอ
ไม่เพิ่ม
มีสิทธิ์โดนไล่ออกด้วยแล้วพี่
อะไร
เสียงพี่เป็นไรอะ
เอาน้ำมาดิ
พี่หิวน้ำ
เอาน้ำหน่อยไหม
ครูพิษน้ำอ้าว
เอาน้ำ
เฮ้ยยากมากอ่ะพูดตรงว่าแบบ อือหือแบบบอกให้ให้ให้เพื่อนๆดูนะคะ ดูจากตายังยังยังแยกไม่ได้เลยอ่ะ
ก็คืออยากยายล่ะตึงโป๊ะเนี่ยเขาใส่เขาใส่มุกแล้วนะ เออเขาใส่มุกกัน
ดูจากยายก็อาจจะได้
อุ๊ย
นะ
อ๋อ
ตะลึกตึกโป๊ะ
อืม
เออทำงานจะออกไม่ออกอยู่ตอนเนี้ย จะโดนไล่ออกอยู่เนี่ย
ไม่ออกไม่มีทางออกอ่ะผม
แอล เอ สามสองหกศูนย์ วิตาย เฮ้ยพูดจริงนะ เหมือนมาก คือระดับครูดูยังแบบว่าเอาตรงๆว่ายากพอสมควรเพราะว่าคือถ้าเทียบจุด
ยาก
อืม
ต่อจุดนะคะ หัวซิปนี่แบบ เหมือนมากเลยอ่ะ
โห
มันเนี่ยถ้าเพื่อนๆดูนะคะ มันมันแยกไม่ได้แล้วอะค่ะ มันแยกไม่ได้แล้ว เพราะกลิ่น
กลิ่นเป๊ะ
กลิ่นค่อนข้าง
อันนี้
ค่อนข้างเหมือนกันเลยอะค่ะ
อืมอืม
อ่ะครูแต่ว่าครูครูเดาออกแล้ว
กลิ่นเป๊ะนะ
เพราะว่าครูก็มีทริคของครู เพราะว่าไม่งั้นครูคงจะเปิดมาไม่ได้ถึง หกสิบสี่ รุ่นอะนะคะ
เดี๋ยวดูอย่าโม้อย่าโม้ อย่าโม้เดี๋ยวตอบให้ถูกก่อนเดี๋ยวมันจะตึงโป๊ะ
ถ้าถ้าทำถ้าทำกูโดนไล่ออกนะเดี๋ยวกันนะ
อย่าโม้
มันมีข้อแตกต่างอยู่ระหว่างอ่ะครูซ้ายกับขวา ครูว่าขวาปลอม ซ้ายอะแท้ เพราะว่ามันมีจุดจุดหนึ่งที่เป็น เอ่อเขาเรียกว่าเป็นทริคใน ที ซี เอฟ
จริงเหรอ
อ่ะจริง
เฮ้ยทีเดียวเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอ
เออใช่ เป็นทริคใน ที ซี เอฟ อ่ะ
มันมีอยู่ในบทเรียนด้วยเหรอ
เออ
มีค่ะ
ทำไมหนูลืมวะ
มีด้วยเหรอ
แต่ค่อนข้างเหมือนแบบเหมือนมากคือกลิ่นคือแยกไม่ได้
ครูเจี๊ยบเอาดีๆมันปลอมสองใบ
กูได้ออกแล้ว
จริง
ไป
จริงนี่พูดเรื่องจริง
จริงเหรอ
เขียนใบแล้วออก
มันปลอมสองใบ
บ้านรถกูขาย
พูดจริงเหรอ
จริง
ทิ้งแล้วเอง
อันนี้พูดจริงแล้วใช่ไหม
จริง
พิษมึงดูให้หน่อย
ไม่เอาครูพิษมาอันนี้ผิดนะอันนี้ผิดนะเดี๋ยวก่อน
ครูพิษ
นาซินตัวสั่น
อืมกลิ่นคือแบบว่า
น่ากิน
แบบว่า
น่ากินกินอะไรสปาเกตตี้หรือว่าเฟรนช์ฟราย
อืม ไม่ใช่ ใครเลออัดไว้ในนี้เปล่าเนี่ย
กลิ่นเป็นไง
เหม็นนะพี่
กลิ่นเป็นไงบ้าง
เหม็นเหม็นนะ
กลิ่นกระเป๋าเหรอ
ตีนตัวเองนี่แหละ ดำขนาดนี้จะเอาอะไรมาไม่เหม็นล่ะ ถูบ้างเหอะ
เอ้ยมันสวยมากเลยนะมันแท้สองใบ
เก๋
จริงเหรอ
อืม
เอาตกลงว่า
มันแท้สองใบ
เฮ้ยแต่ครูพิษมองว่าอันนี้มันดูแปลกๆนะ
ครูพิษผิดแล้วแหละ มันแท้มันแท้สองใบเอาใบเสร็จปะล่ะ
เฮ้ย
ใบเสร็จช็อปไทยปะล่ะเอางี้เลย
ไม่เสร็จด้วยเหรอ
เออ ครูพิตตียังไงอ่ะ นี่อิงจ้างครูพิษนะ อิงจ้างครูเจี๊ยบนะนี่เดือนนึงไม่ใช่ถูกๆนะ
เฮ้ยคุณพี่ว่านี่ปลอมนะ
ไม่อะ
จริงเหรอ
จริงเอาใบเสร็จปะล่ะแล้วอิงเอาใบเสร็จมานี่คือจบนะครูพิษเอาจริงๆคือแบบว่าให้โลกรู้ไปเลยคือแบบ ที ซี เอฟ แม่งแบบไม่เอาแล้ว
แม่งเอ้ย
คนนี้ไม่ไหว
จริงเหรอวะแล้วพี่ก็ตอบผิดอ่ะ
เราโดนไล่ออกแล้ว
เฮ้ยไม่ คือเอาจริงๆคือครูอ่ะเออคือสอนหนูมาเนี่ยหนูก็ได้บทเรียนมาจากครูอะนะแล้วครูแบบ
เออ ผิดกับผิดอ่ะอย่างน้อย เราก็ออกด้วยกันงั้นนะ
อ่ะอ่ะอ่ะเอาใหม่เอาใหม่
เฮีย
เอาใหม่
อันไหนแท้อันไหนแท้อันไหนแท้เอาใหม่อ่ะครูเจี๊ยบเอาใหม่ครูเจี๊ยบดึงไว้หนูใหม่
ก็พี่
เอาใหม่เอาใหม่
เอาเจี๊ยบใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แล้วแกงเราเนี่ยร้องไห้แล้วอ่ะเออครูก็บอกว่าใบเนี้ยแท้ใบนี้ปลอมอ่ะ
ก็ครูพีว่าอันนี้แท้อะ
ใบไหนแท้ใบไหนแท้
อืม
ใบนี้แท้ใบนี้ปลอม
ให้คำตอบอีกรอบหนึ่ง
ใบนี้แท้ใบนี้ปลอม
เออ
ครูพีว่าอันนี้แท้อันนี้ปลอมเหมือนกันน่ะมันจริงเหรออันนี้มันดูแบบ
อ่ะจริงอ่ะอ่ะเฉลยก็ได้
อืม
จริงครูตอบถูกทั้งสอง
อ้าได้ทำงานต่อแล้ว
โอ้โห
ไม่ไม่ไม่
ถึงว่าเมื่อกี้
ไม่ก็คือมันเหมือนมากเอาจริงมันเหมือนไหมมันเหมือนมากนะคะ
จริงเหรอ
เหมือนเหมือน
มันเหมือนมาก
โอ้
เหมือนเหมือน
เลยนะคะ
ถึงว่า
จริงๆ
เพื่อนๆคือแบบว่ามันเหมือนจนน่าตกใจเอาจริงๆคือ
เมื่อกี้แม่แม่โทรมาไปสั่งกะเพราไข่ดาวเมื่อกี้บอกให้ cancel ไข่ดาวทิ้งเลยอ่ะ
เพราะว่าอะไรลดสิบบาท
เพราะว่าจะตกงานน่ะ คือเราจะตกงานแล้วว่า
ว่าระดับครูไม่รู้เราจะสอนมาได้ยังไงพีเราจะเพิ่มความเชื่อมั่น
ใช่ไหมเราก็ว่าอยู่
แต่เราลังเลนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เกรด
โอ้แต่เหมือนเหมือนมากจริงนะ
เกรด
เอาเหมือน
เหมือนมาก
เกรด
ไหม
จริงนะ
ที่มันมาเป็นล็อตเนี่ย
เหมือนเลย
อืมแล้ว
มันค่อนข้างเหมือนมากมันต้องใช้เอาจริงๆในการตรวจจริงๆนะคะของเราทีม
โอ้โหแล้วอันตราย
ที ซี เอฟ จะมีกล้องตรวจโดยเฉพาะแต่เนี้ยอิงแบบ
ใช่
อืม
ว่า
ไม่ให้
มาแบบจับใส่มาให้เลยแต่ก็ยังโชคดีว่าครูตอบถูกเพราะว่ามันจะมีจุดดูที่เป็นจุดสำคัญที่มันเป็นเนื้อหาใน
ไม่ให้นั่นเลยอ่ะ
ที ซี เอฟซึ่ง
ถูกต้อง
โหย
จริงๆเราก็สอนอิงไปแล้วแกล้งเราใช่ไหม
แกล้งเราตลอดเลยอ่ะ
เออแกล้งเราอ่ะ
เอาไงดี
ไม่ไม่ก็มันทดสอบไม่มีสิทธิ์จะทดสอบ
แกล้งคืน งั้นเราทดสอบอิงคืนบ้าง
อ่ะเออเอามาเอามาบ้าง
เดี๋ยวครูไปเอามาโอเคเดี๋ยวเราจะเอาคืนบ้างเพราะว่าเมื่อกี้แกล้งเราเมื่อกี้พี่น้ำตาไหลเลยอ่ะ
เออเพราะว่าเสียใจจะถูก
เออ
ไม่
ไล่ออก
ใช่
ไม่ไงบางทีมันก็รู้จักกันมานานแล้วมันก็มีบ้างอยาก
อ้าว
อ่ะมา
รู้
พอดีมีคนส่งตรวจกับ ที ซี เอฟ เราก็เลยแบบว่าลองแกงน้องคืนบ้างอ่ะลองเช็คดูใบไหนแท้ใบไหนปลอม
เออ
ใบเสร็จอยู่ไหน
ไม่มี ไม่มีอ่ะลองดูนะคะ
คือเอาออกหมด แล้ว
On the go รุ่นนี้มือหนึ่งประมาณ
แปดหมื่นหกพันบาท
แปดหมื่นหกพัน บาทมือสองประมาณ
ยังประมาณแบบ
มือสองต้องเอ้ยใช่ใช่ใช่ยังยัง
เจ็ดปลายปลายอะไรอย่างนี้อยู่เลยอ่ะเพราะว่า
เพราะว่าจริง
แพงอยู่ยังแพงอยู่
รุ่นนี้รุ่นนี้หายากครับรุ่นนี้หายากครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วในลูกศิษย์ ที ซี เอฟ นะคะอิงนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ต้นๆที่แบบว่า
บรรดาเซียนศิษย์เอก
อ่าเป็นศิษย์เอกที่แบบว่าดูแท้ปลอมค่อนข้างขาดเหมือนกันวันนี้เมื่อกี้อ่ะเราแกล้งเราไม่ไม่บอกเราล่วงหน้าด้วยนะพอบอกว่าคุณเจี๊ยบเนี่ยจะเซอร์ไพรส์ว่าแบบว่าเออจะมีของให้เรานึกว่าจะมีของให้เราตัดที่ไหนได้มีการมาแกล้งเราผ่านกล้องด้วยโอเคงั้นเราก็เลย
ขาด ไม่ต้องห่วง ขอบคุณ อืม แกงบ้างสิ
แกล้งบ้างสิอ่ะ
ถ้าสมมุติว่าพลาดเนี่ย
ถ้า ทำยังไง
I love you เนี่ยจะเป็นยังไง
ทำ จะเป็นยังไงอ่ะ
เออ
I love you ก็ขายดีต่อไปจงเจริญ
ก็ไม่เป็นยังไงทั้งนั้น เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราต้อง
เอา ขายดีสิ
ต้องยึดใบประกาศ
ใช่เดี๋ยวจะ
เอาเหรอ
ยึดใบประกาศ
ใบประกาศอยู่ไหนเดี๋ยวจะฉีกทิ้งแล้วก็แล้วก็จะเยี่ยวรถด้วย
ไม่ไม่ไม่หนำใจ จะยึดให้หมดนี่กองนี้เลย
จริงเหรอ
เดี๋ยว
จริง ยึดให้หมดกองนี้เอาขนาดนั้นเลย
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอไม่โหดร้ายกับน้องขนาดนั้นเลยเขาจ่ายเงินเดือนให้เรานะ
เออไม่เอาเมื่อกี้ เมื่อกี้น้ำตาไหล
แล้วจะเอาแล้วจะเอาเงินที่ไหนใช้อะคุณ
เมื่อกี้น้ำตาไหลว่าไม่มีเงินผ่อนบ้านผ่อนรถน่ะ
เออ เอาเงินดิ
คุณจะเอาอันไหนใช้อะ
แม่จะสั่งไข่ดาวเมื่อกี้เบค cancel ไปก่อนให้กินกะเพราอย่างเดียวเมื่อกี้นี้
อุ้ยมันเหมือนมากเลยเนี่ยนี่มันต้องมีมันมันแท้ทั้งสองใบหรือเปล่าเนี่ย
ปลอมทั้งสองก็ได้
อ่าอาจจะปลอมหรืออาจจะแท้ทั้งสองก็ได้
คือมันอาจจะปลอมหมดแท้หมดหรือแท้ใบหนึ่งก็ได้
อะไร
อะไรวะ
นี่คือมันนี่คือลอกหนูเหรอ
เออ
เก่งไม่กลัวกลัวช้า
อ่ะจริงเหรอ
เออจริง
ตอบได้ละ
เออ
ถ้างั้น
ได้
แท้ปลอม
เสียเวลาเสียเวลา
อันนี้แท้
แท้ปลอมอันนี้แท้
อันนี้ปลอม
อุ้ย
อ่ะคุณพิษ ว่าไงคะศิษย์เอกของเราเป็นยังไงวันนี้จะได้ยึดใบประกาศไหมหรือว่าจะได้ยึดของหมดนี่เป็นเดิมพัน
ใช่ป่ะ
ใบประกาศอยู่ไหนอันนี้เนี่ย
ใช่ป่ะไม่รู้ไม่
ใบประกาศแม่คะใบประกาศอิง
ใบประกาศอยู่ไหน
ทิ้งตั้งแต่วันแรกแล้ว
เขา
อุ้ยทิ้งไว้อยู่แล้วเหรอ
ทิ้งไว้บนหิ้งนอน
อ๋อ แม่คะใบประกาศอยู่ตรงไหนคะหนูจะไปยึดใช่ไหม
เออ ฉีกและเยี่ยวทับด้วยผม
จริงเหรอ
ฉีกและจะเยี่ยวทับด้วย
อ่ะเฉลยเลยค่ะเฉลยว่า
เบ่งฉี่ เสียแรงที่เป็นลูกศิษย์ฮะน้องอิงตอบถูกครับ
จริงปะเนี่ยตอบถูกจริงเหรอ
จริงจริงจริง
จริงเอาจริงๆนี่อย่าหลอกดิอย่าหลอก
จริงด้วย จริงจริง น้องอิงก็ยังเหมือนเดิมยังเก่งเหมือนเดิมตอนที่ไปเรียนกับเรา
เฮ้ยเฮ้ยแต่ใบใบนี้เหมือนมากนะ
อะไร
เหมือนมากเหมือนมากเหมือน
เอาลองลองให้ให้ให้
เหมือน
มากจริง
ให้เพื่อนๆดู
เฮ้ยวันนี้ตกใจมากคือความจริงอิงไม่ได้ดูอะไรมากเลยนะคืออิงอะมีหลักการก็มีหลักการก็ตามที่อาจารย์บอกนั่นแหละเอา
ๆเออ ใช่ไหม
อ่า
จริงๆคือคือเราดูเนี่ย
อืม
เราคือความจริงอะถ้าสมมติเราดูใช่อะไรดูได้เลยนะอะไรดูได้เลยนะแต่ถ้าสมมติว่าแบบเอาจริงๆว่าถ้าสมมติแบบไม่เรียนมาไม่รู้นะ
อะลงอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนอะ อืม ใช่ อ่ะถือภายนอกเอาจริงๆต่อให้เรียนมายังไม่รู้ถ้าถือภายนอกนะถ้าแบบคนคนถือแบบว่า
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้
ใช่ไหมล่ะโอ้ยถ้าแบบว่าแบบลุกๆดีๆหน่อยอะไรเงี้ยข้างนอกมันเหมือนเลย
เออไม่รู้ คือเอาจริงๆนะ นี่ถ้าสมมติว่าไปแบบเอาเอาจริงๆว่าไม่รู้เลย
จริง
ถ้าไม่
อืม
ไม่รู้ไม่รู้
เรียนนะไม่รู้เลยนะ
อืมยากฮะที่จะดูข้างนอกนะมันต้องดูข้างใน
แล้ว แล้วคือไปซื้อมาแบบแปดแปดหมื่นแบบนี้ไม่ไหวนะ
ใช่ใช่
จริงๆถ้าคนไม่ได้มีพื้นฐานเลยนะคะเกรดระดับนี้นะพูดตรงว่า
เฮ้ยไม่ไหวนะ โอ้ย
โดนแน่เพราะว่า
โดนโดน
งาน
เพราะว่ามันมีเคสที่ที่ที่เราที่เรารับตรวจกันมานี่เขาก็โดนกันเป็นแบบอย่าง
แน่
แม่ค้าก็โดนหลอกกันเยอะ
เงี้ยสิบใบอ่ะแปดแสนอะไรเงี้ยนะครับสิบใบอย่างเงี้ยเพราะซื้อใบละแปดหมื่นอะไรเงี้ยอืม
โอ้โห โอ้โหดิ อืม แอบเหมือนนะ
ที่ยังได้ใบประกาศเก็บไว้ต่อ
ใช่ใช่ ใช
อ่ะเรามาคุยว่านอกจาก
่
อืม
ธุรกิจแบรนด์เนมเนี่ย
น้องอิง
อิงมีขายอะไรอีกอ่า
ขายอะไรอีก
โอเคก็อิงอะค่ะก็คือต้องบอกก่อนว่าอิงอะเริ่มต้นก็จากแบรนด์เนมนี่แหละนะคะแล้วอิงก็ไปแบบว่าสนใจเรื่องนาฬิกาแล้วก็เพชรซึ่งเวลาอิงสนใจอะไรอย่างเงี้ยอิงจะไม่ได้แบบว่าสนใจแล้วก็ไม่เรียนไม่ศึกษาอิงเป็นพวกที่แบบว่าต้องรู้จริงถึงจะขาย
อืม อ่าฮะ อืม อืมอืม
เพชรเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะพูดตามตรงว่าเอ้ยคนเอามาให้ขายเราไม่กล้าหยิบมาขายเลยถ้าเราไม่รู้จริง
อืม
เออนาฬิกาเหมือนกันเราไม่รู้จริงเราไม่กล้าเลยนะเพราะว่าพวกเนี้ยความเสียหายเยอะครูพิษกระเป๋าบางใบยังมีห้าพันหมื่นหนึ่งอะเต็มที่ก็แสนหนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืมอืมอืม ใช่ อืมอืมอืม
แต่นาฬิกาบางเรือนล้านหนึ่งอย่างเงี้ย่สี่แสนสามแสนอย่างเงี้ยคือแสนหนึ่งเนี่ยเป็นอะไรที่ถูกที่สุดแล้วนาฬิกาที่อิงขายอะนะ
ใช
อืม
อืม
แต่แล้วก็เพชรเนี่ยไม่มีต่ำกว่าแบบคือเพชรหลักล้านก็มีอะเพชรห้ากะรัตอย่างเงี้ยค่ะก็ล้านกว่า
อืม
ดังนั้นเนี่ย <coughs> ดังนั้นเนี่ยเวลาอิงแบบจะขายอะไรอิงก็จะมีเครื่องตรวจสอบหมดเลยเนี่ยตรงนี้เป็นเครื่องตรวจสอบทั้งหมด
อ่าอ่า
เออก็จะมีนาฬิกา
แสดงว่าอิงก็ดูเบื้องต้นนาฬิกาเพชรเป็นด้วยใช่ไหมคะ
เป็นใช่เป็นค่ะเป็นเป็นรับตรวจสอบเหมือนกัน
ใช่ใช่เราต้องศึกษาเนาะ
อ๋อโอเค
รับรับรับ
งั้นเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชม
อืม
อืม
กุ
กูนาฬิกาเพชร
นาฬิกาสินาฬิกา
เอานาฬิกา
อ่า
ก่อนเพราะว่าอยากได้อยู่
ก่อนเลยกัน
อ่ะไป
โรเล็กปาเต้อะไรพวกนี้เนาะคาเทีย
เออ
ก็คืออย่างนาฬิกาค่ะถ้าแบบว่าความจริงแล้วถ้าเราขายคือแบบความจริงถ้าเราขายกระเป๋าเนี่ยนะเราก็ต้องมีนาฬิกาด้วย
อืม
เพื่อแบบว่าแต่ต้องรู้จริงนะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเราไม่รู้ราคาเลยคือเราก็ต้องแบบว่าศึกษาเหมือนกันว่าเฮ้ยนาฬิกาเรือนนี้ควรอะไรสวย
อืม สวยสวย
สวยมาก
ถูกนี่ถูกมากแสนกว่าบาท
ใช่ โอ้ยแสนกว่าบาทเอง
เฮ้ย พูดจริงเหรอ
จริง
ตาย
แสนเท่าไหร่
เดี๋ยวแป๊บนึง
จะเอา
งานโต๊ด
ปกติแสนแปดเก้าให้ครูพีแสนเก้าเก้า
โอ้โห
ครูเจี๊ยบแสนเก้าเก้า
อด
ปกติแสนแปดเก้าแต่ให้คุณเจี๊ยบแสนเก้าเก้าเป็นลูกศิษย์
อย่าเป็นอย่าเป็นครูลูกศิษย์กันเลยเหรอ
เอออย่าเป็นครูเลยอ่ะ เฮ้ยดีดี
อืมแต่แต่สี
ดีดีดี
ดีดี
น่ารักเนาะสีน่า
คือใคร
น่า
รักเนาะ
แบบว่าสมมติว่าใครอยากเพิ่งเริ่มต้นเรายังแบบดูแท้ปลอมไม่เป็นแล้วยังไม่มีของในสต็อกเอารูปอิงไปขายได้
เออ โอ
เออเอ้อ
ยสุดยอดเลยใจดีใจดีมาก
ใจดีไหมใจดีใจดีติดต่อมาติดต่อมาหลังไมค์นะให้แต่
อืม
อืม
ต้องแบบว่าต้องแบบไว้ต้องมีหน้าร้านต้องไว้ใจได้นิดนึงอ่ะต้องตรวจสอบนิดนึงไม่ใช่ว่าเออ
อ่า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 ใช่
อ๋อ
โจร
ใช่
ก็จะมีหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรเล็ก
อืมอืม
Cartier Patek ก็จะมีครบหมด
อืมอืม
แล้วก็มีอะไรด้วยนะ
แฟรงค์
แฟรงค์นะคะมีมีค่อนข้างครบ
แฟรงค์ค่ะแฟรงค์
ครบเลย
เยอะ
อ่าแล้วก็
ใช่ไหมที่ไฮเอ็นไฮเอ็นทั้งหลาย
ทุกทุกเรือนนะคะเขาจะมีการตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว
yes
ก่อนที่จะเช็คเครื่องอะไรอย่างเงี้ย ก่อนที่จะถึงมือลูกค้าเนาะ
ถูกต้อง
อืม
เพราะว่าเราบางทีนาฬิกาเราดูจากภายนอกไม่ได้เราต้องดู
ไม่ได้ไม่ได้
ลำบากเลย
ภายใน
ไม่ได้
ล่ะ
ด้วย
แต่นาฬิกาฮามากตรงอะไรรู้ปะคือของมือของมือสองเนี่ยแพงกว่ามือหนึ่งเข้าใจไหม
อืม อืมอืม
เออ
คืออย่างเรือนเนี้ยโอเคเอาเรือนนี้ออกมาตอนแรกแบบล้านหนึ่งตอนนี้ก็ล้านสามเก้าอะไรอย่างเงี้ยคือซื้อไม่ได้ไงเพราะอย่างถ้าเราจะซื้อเรือนนี้เราต้องเตรียมเงินไปไม่ต่ำกว่าเจ็ดล้านแล้ว
เข้าใจ อืม อืม
อืมเรือนนี้ค่ะ
คือต้องซื้อสามเรือนอะไร
อ่
อ๋อ
อย่างเงี้ยอ่ะว่าจะได้
าใช่ก็
นี่ก็
เรือนนี้เรือนหนึ่งนอติ
คือซื้อพ่วงซื้อ
ก็
ลุสเรือน
อะไรอย่าง
แสดงว่า I
หนึ่ง
นั้นเนาะ
love you นี่มีหลากหลายไม่ได้ขายแค่กระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ
อืม
ยังมีนาฬิกาแล้วก็มีเพชร accessory ด้วย
เพชรเพชรเพชรใช่ใช่เพชรเยอะอะไม่ได้เตรียม
แสดงว่าคือร้านนี้มีครบจบหมดเลย
อืมอืม
ใช่เกี่ยวกับว่าจะแต่งตัวนู่นนี่นั่นโอ้ยครบทุกอย่างสิ่ง
รับซื้อด้วย
เสื้อผ้าก็ยังมีเนาะแบรนด์เนม
อืม
เสื้อผ้ามีเสื้อผ้ามีมีเหมือนกันค่ะคุณพีทมีเหมือนกันเสื้อผ้าคือทุกอย่างแหละนะแล้วก็นาฬิกาคือรับรับซื้อเยอะมากถ้าเป็นเพชรกับนาฬิกา
อะไรพวกเนี้ย อืม อืม
เพราะบางที่เนี่ยลูกค้ามาขายแล้วยังไม่รู้แล้วตรวจสอบเพชรไม่เป็นเพชรก็สำคัญ
อืม
อ่าอ่า
อืม
เราก็รับซื้อเหมือนกันนะ
อ่า ใครที่อยากจะมาฝากขายเอามาขายให้อะไรอย่างเงี้ยก็มาที่ I love you ได้เลยใช่ไหม
ใช่ได้ได้เลยไหมวงการแท้ปลอมนะคะ
อืม
มันมีทุกวงการไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาเป็นเพชรเป็นกระเป๋า
อืม ใช่ค่ะ
ดังนั้นสิ่งสำคัญเลยว่าคุณต้องมีความรู้
อืม
ใช่
อ่ะแล้วหัวใจสำคัญของ
ใช่
I love you brand name คืออะไร
หัวใจสำคัญของอิงก็คือ แน่นอนค่ะของแท้ปลอมสองก็คือการบริการที่แบบดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราอะทำธุรกิจเราไม่จำเป็นว่าเราจะต้องแบบว่าเป็นคู่แข่งนึกออกปะ
อืม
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 เราเป็นเราทำธุรกิจเนี่ยเราต้องผูกมิตรยิ่งเราใหญ่ขึ้นนะคุณลูกค้าคือเอาคุณลูกค้าแล้วค่ะใช่ไหม
ผูกมิตรกัน
<laughs>
<laughs> คืออยากจะบอกว่าอย่างนี้คือ
คุณผู้ชมอ่ะ
เออ
คือเราอะไม่มีทางโตได้คนเดียวหรอก
อืม
อืม
ไม่ว่าในวงการอะไรก็ตาม
อืม
อิงอยู่ในวงการนาฬิกาได้อิงก็มีเพื่อนร่วมปีเพื่อนที่แบบว่าร่วมในวงการที่ดี
อืม
เออเขาก็เมตตาเราคนอื่นเข้ามาอิงก็คิดว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าเป็นช่องทางที่ทำให้คนทำหากินได้อิงก็ยินดีให้คำแนะนำ
อืม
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 เอออิงเป็นอิงอิงคิดว่าในวงการเดียวกันต้องช่วยกันน่ะไม่ว่า
ฮึ ใช่
อืม
เรื่องอะไรอะไรประมาณนี้ก็นั่นแหละ
นกไม่มีขนคนไม่มีเพื่อน
เออใช่ใช่
ไปที่สูงไม่ได้
ถูก
อ๋อเหรอ
นะฮะ
ต้องเออ
ใช่ไหม
อ๋อ
สาระ
ก็เป็นทริคสำคัญฝากไว้ให้กับแม่ค้านะคะ
อืม
เผื่อจะเอาเขาเรียกว่าแง่คิดหรือว่า inspiration อะไรของอิงที่แบบในการทำธุรกิจเอาไปปรับใช้ให้ประสบความสำเร็จเหมือนน้องอิงอิงนะคะ
เอ่อ ให้ประสบความสำเร็จ
เดี๋ยวให้อิงฝากร้านนิดนึงว่าทำอะไรบ้างติดต่อช่องทางไหนติดตามไลฟ์ได้ยังไงคะเชิญเลย
โอเค
อืม
ได้ค่ะก็นะคะน้องอิง I love you brand name นะคะอิงก็จะไลฟ์นะคะในวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์
อือฮึ ไลฟ์ อาทิตย์
นะคะซึ่งวันอาทิตย์อิงจะไลฟ์ทั้งวันนะคะแต่นอกจากช่องทางวันที่อิงไลฟ์แล้วสามวันอิงก็จะมีในช่องทางไลน์ซึ่งไลน์ของอิงอ่ะเปิดขายทุกวันเลย
อืม
เปิดขายทุกวันเลยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าจะฝากขายหรือนะคะจะขายหรือจะมาตัดของก็ตามหรือจะมาเอาของหรืออะไรก็ตามนะติดต่อ
อืม อืม
ไลน์ at I love you brand name ได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวแปะเบอร์โทรไว้ให้ด้วยแล้วกัน
อืมฮึ
โอเค
โอเคได้
งั้น
อืม
เราก็ฝากร้านน่ารักน่ารักไว้เนาะ เป็นลูกศิษย์ ที ซีเอฟ
อืม
คนหนึ่งที่
น่ารักมากนะ
สวย แล้วเราก็ตกลงจะขึ้นเงินเดือนให้เรา
ใช่ ใช่เดี๋ยวเขาจะขึ้นเงินเดือนให้เราละ
เราไม่ไล่เราออกแล้วใช่ไหม
ไม่ไล่ละไม่ไล่
ไม่ไล่แล้ว <laughs> อ่า
ไม่เก่งเก่งครูเจี๊ยบครูพิษเก่งค่ะเก่ง
โอเค
<laughs>
เก่งเก่งเก่งยอมรับ
ก็ The Brand Bag ก็ลาไว้วันนี้นะคะ
โอเค ม้าไปก่อน
ไม่ใช่ลา
เนาะ โอเคครับ
ลาลาลา
<laughs> อ่าโอเคค่ะบ๊าย
ไว้เท่านี้ครับบ๊ายบายจ้า
ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บายสวัสดีค่ะ